มีประเด็นคำถามในเรื่องของ FMEA เวอร์ชันใหม่นะครับว่าจะต้องเริ่มใช้เมื่อไหร่นะครับนะเวอร์ชันใหม่ประกาศใช้ตั้งแต่เดือน June ปี สิบเก้า นะครับนะซึ่งณตอนนี้ก็ สอง ปีครึ่งเข้าไปแล้วนะครับ บางองค์กรก็ train ไปแล้วยังไม่ได้ใช้นะบางลูกค้าผมต้องเข้าไป train ซ้ำรอบสองนะครับเนื่องเนื่องจากว่า train ตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยนะลืมนะรอบสองต้องเข้าไปเรียนอีกรอบหนึ่งนะครับนะทีนี้นะหลาย ๆ ลูกค้าก็นะครับถามว่าอาจารย์ ผมจะต้องใช้เวอร์ชันใหม่เมื่อไหร่นะครับ เพราะลูกค้าก็ยังไม่ได้สั่งเนาะ ซี บี ก็บอกว่าให้รอลูกค้าก่อนนั่นนู่นนี่นะ โอเค ทีนี้นะครับผมจะสรุปเป็น สาม เงื่อนไขนะครับ ให้คุณพิจารณาในการนำ FMEA New Version นะครับไปใช้นะครับ หนึ่งนะครับ เมื่อลูกค้ามีการแก้ไข ซี เอส อาร์ นะครับ มีการ revise ซี เอส อาร์ นะหรือ revise Supplier Manual ของลูกค้านะครับ ซึ่งการ revise นี้ลูกค้าก็บอกว่าให้เรามีการใช้ New FMEA นะซึ่งลูกค้าอาจจะระบุเรื่องของไอเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับ หรืออาจจะให้เรา reference กับ manual นะครับของ AIAG เลยก็ได้นะครับนะหนึ่งนะฮะรอคำสั่งจากลูกค้าสองครับ เมื่อคุณมีงานใหม่ new model นะครับ เมื่อคุณมีงานใหม่ new model นะครับสมมติปีนี้คุณมีงานใหม่ new model นะฮะแล้วคุณก็ train ไปแล้วนะครับนะให้คุณนำ FMEA เวอร์ชันใหม่ไปใช้นะครับ ให้คุณนำ FMEA เวอร์ชันใหม่ไปใช้นะครับนะ ไปใช้กับ new model เลยโดยไม่โดยที่ไม่ต้องรอให้ลูกค้าสั่งนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้ลูกค้าสั่งนะเรานะเริ่ม เอ่อ effective เมื่อมีงานใหม่นะครับเข้ามาเลย ส่วนงาน current ที่มีการ revise นะมีอ่า product change process change อี ซี เอ็น อี ซี อาร์ นะครับนะที่เราต้องมีการทำตัวอย่างนะครับ แล้วก็อัปเดต PPAP ส่งให้ลูกค้าใหม่เนาะถ้าเป็นงานเก่านะครับ ให้คุณทบทวน FMEA ฉบับเก่านะครับทบทวน FMEA เวอร์ชันเก่าไปก่อนนะครับก็คือ FMEA ตัวเดิมที่คุณ submit PPAP นะครับเนาะก็เอาตัวนั้นมาทำการทบทวนรีวิวตามการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังไม่ต้องทำตัวใหม่นะครับนะเราจะทำตัวใหม่ก็ต่อเมื่อมีงานใหม่ในโมเดลเท่านั้นนะครับ นี่คือเคสที่สองเนาะและเคสที่สามครับ ก็นะครับ สอบถามกับทาง ซี บี นะฮะสอบถามกับทาง auditor ที่เรา ขอการรับรองนะครับว่าในส่วนของ New Model นะครับ FMEA นะตัวใหม่นะครับ นะทาง ซี บี จะตรวจในเคสไหนบ้าง นะเพราะว่าบาง ซี บี ก็บอกว่า นะให้คุณรอลูกค้านะครับนะก็ถ้ามี ซี เอส อาร์ ลูกค้ามาก็ต้องทำตัวใหม่นะบาง ซี บี ก็บอกว่าถ้ามีงานใหม่ก็ใช้เลยนะครับนะก็ ผมแนะนำนะครับก็สอบถามไปกับกับทาง ซี บี ทาง Auditor ของเราว่า Audit ประจำปีปีนี้นะฮะ FMEA จะตรวจตัวใหม่หรือไม่นะครับ ก็รอฟังคำตอบจากทาง ซี บี อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับนะนี่คือ สาม เงื่อนไขของการทำตัวใหม่นะครับ